วันนี้เนี่ยสมเด็จท่านมาบอกว่าตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีแค่สององค์เท่านั้นที่สร้างพระคำข้าวแล้วเต็ม นั่นก็คือคุณ คุณนี่คือหลวงพ่อฤาษีนะ กับคุณโตก็คือสมเด็จโตวัดระฆังเนี่ยถึงมีเงินล้นฟ้าก็หาไว้บูชาไม่ได้นะครับพอคุณรู้ขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณไม่อยากลองเหรอครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยฟิล์มจะมาบอกถึงวิธีการขอพรกับพระคำข้าวท่านรู้ไหมครับว่าพระคำข้าวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นพิเศษ พระคำข้าวปืนแตก ท่านสามารถขอพร ในชีวิตเนี่ยขอได้ไม่เกินสามครั้งเท่านั้น ท่านฟังไม่ผิดหรอกครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถ่ายทอดให้ท่านได้ฟังมาพูดให้ท่านได้ฟังในสิ่งที่ผมก็ทราบมาที่หลายคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องการขอพรพระคำข้าวเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องของพระคำข้าวนิดนึงในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยแล้วปรากฏว่ามีคน ที่พอจะเห็นค่าพระคำข้าวขึ้นมาบ้างนะครับก็ทักเข้ามานะวันหนึ่งเป็นร้อยคนเลย เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผม ต้องขออภัยคนที่จะเก็บเพิ่มด้วยนะ เอฟ ซี คนเก่า ที่มีพระคำข้าวอยู่แล้วแล้วอยากจะเก็บเพิ่ม ก็คงต้องบูชาในราคาที่สูงขึ้นมานิดหนึ่ง ส่วนคนใหม่ นะคนที่ไม่เคยมีพระคำข้าวเลยแล้วคิดจะบูชาพระคำข้าวเป็นองค์แรกในชีวิตเพื่อที่จะมีไว้บูชาจริงๆนะครับ ผมจะให้บูชาในราคาที่ ผมไม่เอากำไรเลย นะผมไม่เอากำไรเลยแล้วถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเอาอย่างนี้ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รู้จักผมมาตั้งเนิ่นนานแล้วเนี่ยนะครับผมขอเชิญชวนนะครับขอเชิญชวนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการอนุเคราะห์สงเคราะห์ให้คนใหม่คนที่ ได้ศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีเนี่ยที่เข้ามาใหม่นะครับได้มีพระคำข้าวองค์แรกไว้บูชากันนะ สำหรับคนเก่าเนี่ยบูชาในราคาที่สูงขึ้นมานิดหน่อยครับไม่มากหรอกครับแต่ว่าร่วมกันนะครับร่วมกัน เมตตานะครับเมตตา ลูกศิษย์ที่เข้ามาใหม่แล้วอยากจะมีพระคำข้าวสักองค์หนึ่งนะครับไว้บูชาด้วยความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีของเรานะครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับผมขอเชิญชวนนี่ ให้ดูก่อน ชุดนี้เลย นะชุดนี้เลยก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเรื่องของการขอพรการอาราธนาบูชาพระคำข้าวเนี่ยผมขอให้ดูนี่สักนิดหนึ่งอ่ะมาดูกัน และนี่เป็นพระคำข้าวที่ฟิล์มตั้งใจมาแบ่งให้พี่น้องได้บูชาครับเพราะว่าชุดก่อนเนี่ยหมดไปแล้วหมดเกลี้ยงเลยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นชุดที่ฟิล์มเก็บไว้เองนะครับเก็บไว้เอง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตส่องไฟสักหน่อยหนึ่ง ผมเนี่ยได้มานะครับเป็นถุงเดิมร้อยองค์ บางท่านไม่รู้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยทำบุญนะครับกับหลวงพ่อก็จะได้ถุงเดิมนะครับ เป็นซองเดิมซองห้าองค์บ้างสิบองค์บ้างนะทำเยอะหน่อยก็เอ่อห้าสิบองค์ แต่ชุดเนี่ยครับเป็นถุงร้อยองค์ ฟิล์มได้แกะออกมานะแกะออกมาจากถุงร้อยองค์ แล้วก็เลี่ยมพลาสติกเพื่อรักษาสภาพไว้ นะเป็นพระคำข้าวรุ่นสองแท้ๆแล้วทันหลวงพ่อนะบางคน ถามเข้ามากันเยอะว่าคุณฟิล์มมีพระคำข้าวที่แบบว่าเลี่ยมพร้อมบูชาไหม เราขอเป็นแท้เลยนะ ท่านดูชุดนี้ครับ บางคนเนี่ยได้องค์เปลือยๆไปแล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้เลี่ยมเนี่ยเวลาเอาไปเลี่ยมก็กลัวว่าช่างจะสลับพระบ้างนะหาช่างดีๆไม่ได้บ้างนะเอาไปเลี่ยมแล้วพระเกิดบุบเกิดยุบนะเกิดแตกเกิดหักขึ้นมาบ้างนะครับฟิล์มก็เลยนี่เลยนะเอาแบบเดิมๆเลยนี่เห็นปุยไหมครับเห็นปุยไหม เดิมๆนะครับ แล้วสภาพต้องต้องสวยด้วยนะเนี่ยสภาพต้องสวยด้วยเอาแบบที่เอาไปแขวนคอได้เลย แขวนคอแล้วไม่อายชาวบ้านเขานะครับ นะแขวนคอได้เอาไปเลี่ยมทองได้แล้วเอาไปตั้งโต๊ะไว้บูชาที่บ้านก็ได้นะจะเอาให้ดูอีกสักองค์หนึ่งเป็นแบบนี้แล้วดูงานเลี่ยมครับ เป็นงานเลี่ยมเป็นช่างประจำของฟิล์มเองครับ เวลาเป็นฟิล์มไปเลี่ยมก็ให้ช่างประจำคนนี้ครับไว้ใจได้เรียกว่าเลี่ยมมาหลายปีนะอยู่ด้วยกันมาหลายปีรู้มือกัน นะ เป็น เกรดพลาสติกอย่างดีครับ เลี่ยมสวยมาก ถ้าท่านหาเลี่ยมเองนะครับเอาไปเลี่ยมเองเนี่ยแบบนี้นะแค่ค่าเลี่ยมอย่างเดียวนะท่านก็ต้องมีสองร้อยแล้วนะครับนะท่านต้องมีสองร้อยแล้วนะครับถ้าท่านบูชาไปแบบนี้ถือว่าคุ้มมาก เอาเป็นว่าชุดนี้เนี่ยท่านจะได้ทั้งพระเดิมๆจากถุงร้อยองค์แล้วก็เลี่ยมพลาสติกอย่างดีเอาไว้ให้ท่านบูชาได้เลยถือว่าคลิปนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจให้ให้เลยนะครับตั้งใจให้เลยอยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้มีพระแท้นะที่ท่านหลวงพ่อแล้วก็สวยๆแบบนี้เอาไว้บูชากันนะครับเดี๋ยวขอเนี่ยดูอีกสักองค์หนึ่งนะขออนุญาตดูอีกสักองค์หนึ่ง นี่เห็นไหมครับ นะ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นะสภาพนี้นะครับผิวเดิมมาก นี่หาที่ไหนไม่ได้นะครับนี่มาจบที่ผมนะคุณบูชาแบบนี้ไปจบเลยเอาไปบูชาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่นะบูชาไปแล้วนะตัดสินใจบูชาไปแล้วนะเดี๋ยวมาฟังกัน อ่ะนี่แล้วสำหรับนะครับพี่ๆท่านไหนที่จะบูชาเป็นองค์แรก กัลยาณมิตรนะครับพี่น้องในช่องฟิล์มท่าซุงนะครับพร้อมที่จะ support นะครับพร้อมที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์ท่านทั้งหลายนะครับเพียงขอให้ท่านทักมาเท่านั้นนะแล้วท่านก็จะได้ พระคำข้าวนะครับที่ผมได้เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนะครับเอาไปบูชานะครับที่แท้ทันหลวงพ่อนะครับการันตีและรับประกันจากฟิล์มท่าซุงครับสำหรับใครที่ บูชาชุดนี้ไปนะครับเดี๋ยวฟิล์มจะแนบวิธีการบูชาพระคำข้าวการขอพรพระคำข้าวแบบละเอียดไปให้เลยเผื่อใครดูคลิปนี้แล้วจำไม่ได้ครับจะได้มี ตัวหนังสือไว้อ่านกันนะครับแบบละเอียดเลยนะครับพร้อมกับใบอาราธนาพระตามแบบฉบับวัดท่าซุงไปให้ท่านทุกคนเลย เอาละครับท่านทั้งหลายเมื่อท่านมีพระคำข้าวไว้บูชาแล้วเนี่ยวิธีอาราธนาพระคำข้าวเนี่ยเอาแบบฉบับของผมแล้วกันนะครับฉบับของผมเองเนี่ย ท่านมีพระคำข้าว นะตื่นเช้ามาเมื่อตื่นเช้ามานะครับ ให้ท่านนึกถึงพระก่อน นะให้ท่านนึกถึงพระคำข้าวก่อนเป็นอันดับแรกนะครับตามใจให้สบายๆนะครับตื่นขึ้นมาก็อาราธนาพระนะครับไปหยิบพระขึ้นมานะหยิบพระขึ้นมาก่อนนอนก็ได้นะหรือว่าก่อนจะออกบ้านก็ได้ท่านก็เอามาพนมมืออาราธนานะครับนะโมสามจบ เสร็จแล้วท่านก็ขอบารมีนะครับสมเด็จพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนะครับ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่สืบๆกันมามีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเป็นที่สุดแล้วก็ปลุกด้วยคาถาปลุกของหลวงปู่ปานครับก็คืออิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด แล้วต่อจากนั้นนะครับก็ให้ท่านขอพรนะขอพรเป็นปกติเลยนะขอพรธรรมดาอันนี้คือโควต้าธรรมดาที่ท่านมีอยู่แล้วนะไม่ใช่โควต้าพิเศษก็คือเป็นการขอพรธรรมดาท่านก็บอกไปว่าวันนี้ตั้งใจจะทำอะไรนะอยากได้อะไรนะเพราะอะไรถึงต้องขอพร เพราะงี้ครับท่านรู้อยู่แล้วว่า พระของหลวงพ่อทุกองค์เนี่ยมีเทวดารักษาอยู่เทวดาเนี่ยท่านเป็นคนที่ตรงมากๆครับ ตรงเผงเลย ท่านต้องบอกกล่าวก่อนว่าจะให้ท่านช่วยเรื่องอะไร ท่านถึงจะช่วยครับ อยู่ๆเราจะให้ท่านช่วยเนี่ยท่านไม่ช่วยครับท่านไม่ช่วยเราต้องบอกก่อน นะวิธีบอกก็คือวิธีอาราธนานะครับวิธีเขาเรียกอะไร วิธีที่จะสื่อถึงท่านรับคลื่นรับพลังงานจากวัตถุมงคลจากนั้นท่านก็บอกครับท่านก็ขอพรไปแล้วก็ขอให้ครอบคลุมด้วยนะ นอกจากจะต้องบอกแล้วท่านต้องบอกให้ครอบคลุมด้วยไม่ใช่แค่เอ่อบางคนอ่ะขอพรนะขอให้เออเฮงเฮงนะเฮงเฮงนะเฮงอะไรเฮงอะไรท่านท่านจะเอาเฮงเรื่องอะไรท่านต้องบอกนะครับ อ่าอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ครอบคลุมอย่างเช่น ทำมาค้าขายนะขอให้นะวันนี้ทำมาค้าขายดีนู่นนี่นั่นท่านก็ว่ากันไปนะครับเอาให้เฉพาะเจาะจงเอาให้มันครอบคลุมที่สุดเสร็จแล้วนะครับบางท่านอาจจะต่อด้วย อิติปิโสนะครับสามห้องสักสามจบ นะอิติปิโสภควานะครับอรหังสัมมานะครับแล้วก็ สวากขาโตแล้วก็สุปฏิปันโนนะครับคือสามห้อง สักสามจบนะแล้วค่อยขอพรแบบนี้ก็ได้ครับ ส่วนตัวผมแล้วผมก็ขอแบบนี้ประจำครับอาราธนาแบบนี้เป็นประจำทุกเช้าไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียว นะไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวสักวันหนึ่งก็ไม่เคยครับ เพราะว่าเมื่อเราเนี่ยทำเป็นประจำทุกวันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นพุทธานุสติก็คือเวลาวันไหนที่ไม่ได้ทำแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าขาด รู้สึกว่าวันนี้ไม่เต็มอะครับวันนี้ไม่เต็ม นะเมื่อท่านทำแบบนี้ได้ทุกวันแล้วท่านอย่าลืมนะครับอันนี้เป็น บุญใหญ่เป็นอานิสงส์ใหญ่เพราะว่าท่านเนี่ย นึกถึงพระพุทธเจ้าและลึกถึงพระพุทธเจ้าโดยมีสมเด็จพระคำข้าวของเรานะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับวันนั้นเนี่ยทั้งวันเนี่ยท่านก็จะมีพระนะอยู่ในใจนะครับว่าท่านอาราธนาตั้งแต่เช้าตั้งแต่ก่อนออกบ้านละท่านก็ไปทำงานอะไรท่านก็ทำของท่านไปนะครับให้อย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถทีนี้เนี่ยท่านเคยรู้เรื่องการขอพรพระคำข้าว ได้ไม่เกินสามครั้งไหม เป็นการขอที่พิเศษ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นโควต้าพิเศษเดี๋ยววันนี้ฟิล์มจะมาแบ่งข้อมูลตรงนี้ให้นะครับแบ่งปันข้อมูลตรงนี้ให้ ขอเปิดดูข้อมูลสักครู่หนึ่งข้อมูลนี้นะครับผม ได้มาจากการอ่านนะครับบทความของหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนเนี่ยท่านได้เอา เอ่อ เรื่องราวเหล่านี้นะครับมาถ่ายทอดมาบอกต่อ ให้พวกเราได้รับฟัง แล้วหลวงพ่อเล็กท่านก็ได้ฟังมาอีกทีหนึ่งครับได้รับฟังมาอีกทีหนึ่งแล้วก็มาถ่ายทอดให้พวกเราไม่ได้ รู้จักหลวงพ่อฤาษีโดยตรง นะผมขออนุญาต อ่านให้ท่านฟังช้าๆชัดๆนะครับช้าๆชัดๆแล้วฟังไปพร้อมกัน ของหลวงพ่อเรานี่จะมีสมเด็จคำข้าวนะครับอันนี้หัวข้อการขอพรพระคำข้าวนะ สมเด็จคำข้าวนี่ท่านอนุญาตให้ว่าภายในชีวิตหนึ่งขอได้ไม่เกินสามครั้ง จะต้องเป็นประเภทลำบากชนิดเลือดตากระเด็นจริงๆนะบางคนไม่เข้าใจนะลำบากชนิดเลือดตากระเด็นคืออะไร ลำบากชนิดที่ว่า ไม่มีทางออกแล้วทำทุกวิถีทางแล้วมันก็ไม่มีทางออกนะชนตรอกจริงๆนะครับหลังชนฝาเป็นวิธีทางสุดท้ายแล้วนะอันนี้คือเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะท่านบอกให้หากุหลาบสามสีก็คือสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีแดง อย่างละสิบดอก เอาใหม่นะ สีขาวสีเหลืองแล้วก็สีแดง อย่างละสิบดอก จัดใส่แจกันบูชาพระ แล้วก็ตั้งพานปูผ้าขาวเอาสมเด็จคำข้าววางบูชาบนพาน หลังจากนั้นสวดอิติปิโสบูชาเสร็จแล้วให้ภาวนาพระคาถาเงินล้านประมาณหนึ่งชั่วโมง ทำอย่างนี้ติดต่อกันประมาณเจ็ดวัน ไม่ใช่ประมาณสิทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ติดต่อกันเจ็ดวัน ต้องเปลี่ยนดอกไม้ทุกวันด้วยนะพอวันสุดท้ายทำเรียบร้อยแล้วให้อธิษฐานขอในสิ่งที่ปรารถนาแต่ท่านบอกเอาไว้ว่าถ้าไม่ถึงขนาดเลือดตากระเด็นจริงๆอย่าเพิ่งไปขอครับเพราะว่าโควต้ามีให้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับสามครั้งเท่านั้นไม่ใช่ว่ากูมีสามสิบองค์ก็จะล่อเก้าสิบครั้งเลยนะฮะสามสิบองค์นะห้าสิบองค์หรือมีเป็นร้อยเป็นพันองค์คุณก็ขอได้แค่สามครั้งเท่านั้น อาตมายังไม่เคยขอสักครั้งรู้สึกว่าคุณแสงชัยจะขอไปทีหนึ่งแล้วนะผู้ถามก็ถามว่าได้ไหมครับ อ่าหลวงพ่อก็ตอบว่าได้ทำไมจะไม่ได้นะครับอันนี้เป็นสนทนากับพระอาจารย์เล็กนะณบ้านอนุสาวรีย์เดือนธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเอง นะ อ่านให้ท่านได้ฟังเป็นตามนี้เลยครับตามนี้ ผมขอเล่าเพิ่มสักนิดนึงนะครับเมื่อครั้งก่อนนู้นนะครับ ช่วงที่ผมเริ่มทำช่องใหม่ๆนะครับเริ่มเผยแผ่บารมีหลวงพ่อฤาษีเนี่ยให้เอ่อ เป็นสาธารณะนะก็มีคนถามเข้ามาว่า มีพระคำข้าวไว้บูชาแล้วเนี่ยแล้วเขาประสบเจอปัญหาที่มันหนักหนาสาหัสจริงๆเนี่ยพอจะมีวิธีทางช่วยได้ไหมนะมีวิธีช่วยได้ไหมผมก็ตอบไปว่าเออถ้ามีพระคำข้าวอยู่แล้วอ่ะก็เอามาแต่ถ้าไม่มีเนี่ยแต่ถ้าไม่มีหรือไม่แน่ใจเนี่ยก็มาบูชาจากผมได้ก็คือเขาได้พระคำข้าวมานะใครไม่รู้ให้มาแต่เขาก็ไม่ชัวร์ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับถ่ายรูปก็ไม่ชัดอย่างเงี้ยผมก็อ่ะ ถ้ามั่นใจนะใช้องค์นั้นได้เลยแต่ถ้าไม่ไม่มั่นใจเนี่ยเดี๋ยวผม อนุเคราะห์ให้นะครับก็ให้บูชาจากผมไปแล้วผมก็แนะนำวิธีการขอพรจากพระคำข้าวแบบนี้เลยนะครับส่งบทความเนี่ยให้เขาอ่านเลยแล้วเขาก็ไปทำตามนะครับปรากฏว่า หายไปนานเลยหายไปเกินเจ็ดวันนะ หายไปเป็นเดือนนะรู้สึกว่าประมาณเกือบสองเดือนได้นะแล้วเขาก็ทักมาใหม่ว่าอุ้ยคุณฟิล์ม ขอบคุณมากนะที่ที่ ช่วยเขาไว้ที่แบ่งปันข้อมูลนี้ให้เขาทราบเพราะว่าเขาทำนะครับตามที่ ตามที่หลวงพ่อได้บอกเนาะหลวงพ่อเล็กได้บอกแล้วก็ปรากฏว่า มันช่วยพลิกฟื้นวิกฤตที่เขาเจอนะครับนะกลับร้ายกลายเป็นดีได้จริงๆก็คือรอดพ้นก็คือขอพรได้สำเร็จนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นยืนยันนะผมขอยืนยันนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งเสียงนะที่มี เอฟ ซี นะ เอฟ ซี รุ่นแรกๆเลยนะครับเขาสามารถทำได้ แล้วส่วนเรื่องดอกไม้นะ ดอกไม้อะสามสีใช่ไหมหลวงพ่อบอกว่า เออเราต้องใช้ตั้งเจ็ดวันเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทุกวันเนี่ยบางทีเนี่ยสีไหนที่หายากๆอย่างสีแดงเนี่ยหาได้ตลอดเอ่ออย่างสีอื่นเนี่ยหายากเราอาจจะตุนไว้นะเอาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นตุนไว้ก็ได้แบบนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยหาบางวันหาไม่ได้เนี่ยโอ้โหวุ่นเลยครับยุ่งเลยต้องเริ่มใหม่เนี่ยโอ้โห งานหินแล้วก็ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องต้องสามครั้งด้วยล่ะ นะทำไมต้องจำกัดด้วยนะครับเอาเข้าใจง่ายๆก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยเอาโควต้าบุญมาใช้นะเอาโควต้าบุญมาใช้ท่านรู้ไหมว่าการที่เราเนี่ยทำแบบนี้เจ็ดวันนะครับภาวนาพระคาถาเงินล้านเนี่ยเป็นบุญใหญ่เป็นบุญที่สูงที่สุดนะบุญเนี่ยนะทานเนี่ยทานศีลภาวนาเนี่ยทานเนี่ยเราเนี่ยลูกหลานหลวงพ่อทำกันหนักอยู่แล้วนะเห็นเป็นธรรมเห็นเป็นธรรมศีลก็มีบ้างนะครับครบบ้างไม่ครบบ้างศีลห้าบ้างศีลสามบ้างศีลสองบ้างนะครับเอาบริสุทธิ์เลยก็เอาศีลแปด นะ ยิ่ง บริสุทธิ์มากนะครับผลก็จะยิ่งนะได้มากนะครับส่งผลได้มากเท่านั้นนะอันนี้ทานศีลนะเรื่องภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องที่สูงที่สุดนะครับเป็นบุญใหญ่นะเหมือนเราเอาบุญใหญ่เข้าแลกนะทำบุญใหญ่เข้าแลกหลวงพ่อท่านสอนไว้นะครับพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยครับ ทุกอย่างมีเหตุและมีผลนะมีเหตุปัจจัยแล้วก็มีผลการที่เราจะไปขอพรนะครับไปขอให้พระท่านช่วยเนี่ยไปขอบารมีพระคำข้าวนะไปขอ ไม่จำกัดแค่พระคำข้าวอ่ะไปขอที่ไหนก็ตาม ถ้าท่านไม่ทำมาท่านไม่มีบุญเก่ามาเลยอ่ะติดลบอ่ะศูนย์เลยอ่ะท่านขอไปเลยครับขอเท่าไหร่ก็ขอไม่ได้แต่ถ้าท่านมีต้นทุนแล้วสักหน่อยนึงนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยพอท่านไปขอท่านอ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เติมให้ได้ครับ พระพรหมเทวดาท่านก็ช่วยให้ได้ให้มันเต็มซะให้สำเร็จซะแบบนี้ก็จะง่ายครับ นะเพราะฉะนั้นการภาวนาพระคาถาเงินล้านก็ดีนะครับเรื่องของทานก็ดีเรื่องของศีลก็ดี ท่านต้องทำครับ และวิธีการนี้ก็คือการเอาบุญใหญ่เข้าแลกการบังคับให้ท่านภาวนาอันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งเรื่องราวนะครับหนึ่ง สิ่งที่ผมมาถ่ายทอดให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้รับรู้นะเช่นเดียวกับที่ผมได้รู้แล้วกันนะครับผมรู้แค่ไหนผมก็พูดแค่นั้นนะครับผมอ่านมาแค่ไหนผมรับทราบมาแค่ไหนผมก็พูดได้แค่นั้นถ้าท่านชอบคลิปนี้ถ้าท่านฟังแล้วแล้วชอบแล้วถูกใจ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยแล้วใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน ไลน์ นะท่านแอดเข้ามาได้ท่านคุยกับผมได้ในนั้นนะครับแล้วมีข่าวสารอะไรเรื่องวัตถุมงคลอะไรใหม่ๆนะครับที่กำลังมาใหม่ท่านจะได้รู้ก่อนใคร นะแอดกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ